ครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับการแต่งรถนะครับ Aerox ให้เป็นแนวแบบ ทัวริ่ง นะครับในราคาที่ประหยัดนะครับ ก็ผมเองก็ออก Aerox มาสักพักหนึ่งแล้วครับขับไปประมาณเจ็ดร้อยกว่ากิโลนะครับเกือบแปดร้อยกิโลนะครับก็รู้สึกว่าเออมันขับขี่สบายแต่ว่าไปเจอเขาแต่งแนว ทัวริ่ง มาก็เลยอยากแต่งบ้างนะครับก็คอยศึกษาดูว่าเออมันแต่งที่ไหนซื้อที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวมาเริ่มที่อย่างแรกเลยนะครับเป็นชิวหน้าแล้วกันครับชิวหน้าตัวนี้ผมเจอใน Shopee นะเป็นราคาตั้งแต่เก้าร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย นะครับก็ลอง search ดูตอนแรกซื้อมากะว่าเฮ้ยมันติดเองน่าจะไม่เป็นแน่ๆก็เลยศึกษาดูใน Facebook ไปเจอ Facebook เป็นชิวหน้าที่เขาทำเป็นแบบ X-Max หรือ N-Max เนี่ยอะไรผมก็พูดไม่ถูกนะแต่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราจะใส่หน้ากากพวกนั้นแล้วเราจะออกเราจะออก Aerox ทำไมนะครับก็เลยเปลี่ยนใจมาใช้แบบนี้ดูนะครับก็ไปตอนแรกจะสั่งซื้อทาง Shopee แต่ว่ารู้สึกว่าเรากลัวซื้อมาแล้วติดไม่ได้ก็เลยไปเปิดเจอใน Facebook เจอเขาขายอยู่ในราคาเก้าร้อยของร้านร้านตูนเลสซิ่งแถวอินทามระยี่สิบเอ็ดนะครับก็ไปถึงที่ร้านเขาเลยนะครับก็ในราคาเก้าร้อยเนี่ยเขาติดให้เราเลยนะครับก็น่าจะถูกกว่าใน Shopee เนี่ยใน Shopee เนี่ยประมาณเก้าร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย แต่เราต้องมาติดเองอีกตอนนี้เราเสียเก้าร้อยเลยที่ร้านตูนเลสซิ่งนะครับอินทามระยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็เขาจะติดให้เลยนะครับมันต้องต้องเจาะรูทั้งหมดสี่รูนะด้านนี้สองรูอีกด้านหนึ่งอีกสองรูก็ออกมาประมาณนี้นะครับแล้วผมก็หันไปเจอเจ้า crash bar นะซึ่งผมดูในในเว็บหรือในแอปทั้ง Shopee Lazada บางร้านขายอยู่ตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง สองพันสองร้อย อะไรประมาณนี้เป็น crash bar ของ Aerox นะครับผมเองก็ติดเลยนะครับที่ร้านของตูนเลสซิ่งเนี่ยในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับเขาก็ติดให้เลยนะครับเขาก็จะมีช่างให้เราพาเราไปร้านติดเลยนะครับแล้วก็ส่วนตรงเนี้ยผมเองหาซื้อมาติดเองนะครับเพื่อที่ให้เพื่อจะให้มันมีอะไรเพราะตอนแรกมันจะเป็นโครงเหล็กธรรมดาเลยรู้สึกว่ามันโล่งๆก็เลยไปหาซื้อเจ้าตัวประกับประกับกันล้มนะครับผมเรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้ของ โมโตวูฟนะครับจริงๆเนี่ยไปเจอบางร้านเนี่ยขายอยู่ประมาณ <coughs> ร้อยสองร้อยนะครับหรือเจ็ดแปดร้อยก็มีแต่ไม่ใช่ของยี่ห้อนี้นะครับโมโตวูฟนะครับแต่โมโตวูฟเนี่ยหาดีๆในแอปแอป Shopee นะบางร้านขายตั้งแต่หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับแต่ผมเจอมาในราคาห้าสิบบาทนะผมก็ซื้อมาสองตัวลองซื้อมาก่อนสองตัวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้ออีกสองตัวติดข้างๆนู้นเออพอใส่แล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรดูดีดูดีเหมือนกันนะครับโอเคอีกอย่างนึงที่ผมแต่งเลยก็จะเป็นตัวแหลกหลังนะครับเนี่ยฮะผมก็ถ้าไปตามร้านทั่วไปเนี่ยแหลกหลังพร้อมกล่องเนี่ยผมเจอในราคาประมาณ สองพันสอง สองพันสาม เนี่ยเจ้ากล่องไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะครับ อันนี้ผมใส่ของได้เยอะมากๆ ผมเองก็เลยลองไป search ใน Shopee นะ ไปเจอเจ้าตัว rack หลังตัวนี้นะครับ ในราคาประมาณ ไม่ใช่ประมาณสิครับ ห้าร้อยแปดสิบ บาทนะ เฉพาะ rack หลังนะครับ ก็ต้อง ติดตรงโช้คแบบนี้ แล้วก็จะมีน็อตยึดข้างในเบาะทีนึงนะครับ ในราคา ห้าร้อยแปดสิบ บาทนะ ก็รวมค่าส่งแล้วประมาณ หกร้อย หกร้อยยี่สิบ กว่าบาทประมาณนี้ แล้วก็กล่องตัวเนี้ย หกร้อยสี่สิบ บาทไซส์ใหญ่มากๆนะ โอ้โห แบบใหญ่สะใจเลย แต่ว่ารูปลักษณ์อาจจะสู้ตามร้านที่เขาขายอยู่ สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย ไม่ได้ แต่ว่ารู้สึกว่าผมก็เน้นแนวจุแล้วกัน เพราะว่าผมเองก็ชอบขับมอเตอร์ไซค์ไกลๆนะ ไม่ค่อยชอบขับรถยนต์เท่าไหร่ รถยนต์ก็ เบื่อๆแล้ว ก็เลยตัดสินใจว่าเออเดี๋ยวซื้อกล่องไว้ออกทริปอะไรอย่างเงี้ยกับแฟนอะไรเงี้ยครับ ก็ซื้อมาในราคา หกร้อยสี่สิบ บาทนะ พร้อมส่งด้วยประมาณ หกร้อยแปดสิบ แล้วผมสั่งเนี่ย เอ่อ คือวันอังคารนะครับ แล้วก็เช้าวันพุธ สิบโมงเนี่ยมาส่งที่ทำงานผมเลยไวมากๆนะครับ ลองไปหาซื้อกันดูนะครับ ลองหาดูในแอป Shopee นะ ราคา หกร้อยสี่สิบ บาทนะส่งไวมากๆนะครับ แต่แหลกหลังนี่ผมรอประมาณ สองวัน นะครับ ได้ช้ากว่านี้นึง จริงๆแล้วเบ็ดเสร็จนี่ตรงนู้นประมาณ หนึ่งพันเก้าบวกเก้าร้อยใช่ไหมครับ ประมาณ สองพันแปดร้อย อันนี้ก็ตีซะประมาณ รวมค่าส่งด้วย หกร้อย หกร้อยนะครับ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ก็เบ็ดเสร็จแล้วก็อยู่ประมาณ ไม่ถึง ห้าพัน ดีนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ ข้างละ ห้าสิบ บาทนะครับ เนี่ย แค่นี้ก็เป็นแนวทัวริงแล้วนะครับ รู้สึกว่ามันดูแตกต่างกับวันแรกเลยนะครับ จริงๆแล้วผมอยากจะติดไฟด้วย แต่ว่ามันจะติดปัญหาสำหรับเรื่องประกันรถที่ที่คนสำหรับคนที่ผ่อนตามร้านเนี่ย เขาห้ามยุ่งกับระบบไฟไม่งั้นประกันรถเนี่ยมันจะหลุดนะครับ ก็เลยรอรอถึง ห้าหมื่น โลก่อน ผมก็จะติดไฟตัดหมอกนะครับ โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เฮ้ยกำลังจะคิดแต่งหรือว่ากำลังจะ หาแนวทางแต่งเจ้า Aerox เหมือนกันเฮ้ยกลัวว่าจะใช้งบสูงไม่สูง นะครับ ลองดูคลิปผมแล้วกัน ผมแนะนำแล้วกันว่าเออลองหาในแอป Shopee บ้างไป search ตามร้านบ้าง นะครับ บางทีราคามันก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายนะครับ โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดพูดผิด ไปบ้างไม่ถูกต้องไปบ้างก็ต้องขอกราบขอโทษด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม